สวัสดีครับ สวัสดี FC ยามเย็นด้วย วันนี้เรามา พายายวันเพ็ญนะครับ ไปอยู่ป่า ไปกินอาหารป่าซะหน่อยนะฮะ โอ้โห เราไปกับควานคู่ใจนะครับ ควานคู่ใจ <laughs> ตกเลยนะ นี่นะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ถึงบ้านเป๊ปซี่แล้ว ถึงบ้านพลายเป๊ปซี่แล้วอยู่ตรงนี้ มองไปเห็นแต่งาขาวๆ คุณยายวันเพ็ญ เขาแต่อายุเด้อจวดแท้ๆเด้อ เอื้อเอื้อค่อยเสียแท้ แม่โคเสียแท้ <laughs>
ท่านจวดปิดเหล่านะ
นี่นะครับท่านผู้ชมเป็นกำลังใจให้เราด้วยอู้หมายังตื่นเลย งง หมายังตื่น รอดูกันนะครับว่า วันเพ็ญเขาจะกลัวแมคโครหรือเปล่า เขาบอกว่ารุ่นนี้อายุเยอะแล้วนะครับผม ประสบการณ์ล้นหลาม <laughs> สร้างซีเรียนแมคโครแล้ววันนี้
ค่อยค่อยค่อยตะเลิดค่อย
ค่อยค่อยค่อยอาจจะเลิศค่อย
ตะเลิด
แมคโครกำลังทำงานอยู่นะครับท่านผู้ชม โอ้เจอน้องแก้วตาด้วยกลางทาง นี่มาถ่ายคุณยายวันเพ็ญให้ดูนะท่านผู้ชม มาเล่นด็อกสั่ง น้องแก้วตา น้องแก้วตาน้องแก้วตา แก้วตาทำอะไรวะแก้วตา แก้วตาแก้วตา โอ้ เดินแบบชิวๆนะครับผมไม่กลัวแมคโครเลย เลิศรักเลิศรัก วุ้เลิศรักมาอยู่นะวันนี้อยู่ข้างหลังนะ ฮะเอาไปไว้หน้าเลิฟเอาไว้หน้าเลิฟ โอ้โหคุณยายเนี่ยจวดเหมือนกันนะครับ ดูท้องกลมมากนะครับท่านผู้ชมท้องกลมมากเลย
ยายพร้อม
เท่แล้ว คือเท่แท้ไหม เออ เดินนะครับแบบตั้งหน้าตั้งตา ตั้งหน้าตั้งตาเดินอย่างเดียวนะท่านผู้ชม
โอ้ย
จวดมากจวดมาก
มันเยอะเกิน โอ้ย ด้วยแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วจุ่มยังเยอะตกสากซะเนาะ <laughs> ไปแล้วดูท้องนะ ท้องเหมือนมีน้ำอยู่ ว้ากี่ไอแบบหน้าไอแบบหน้ากี่ ไอแบบ
อยากเก่ง
ก็จะหนีบขาสิเวลาคุณหนีบขาช้างเขาก็นึกว่าจะเบรกเขาก็กึกกักกึกกักสิครับโอ้โห
ไม่ได้ยิบเลย ธรรมชาติ โอ้ย
จวดอีหลีมาซะ
เดี๋ยวไม่ช่วยหรอก
จวดมากจวดมาก บุญส่งครับบุญส่ง โอ้ตอนนี้มือเริ่มสั่นแล้วนะ ให้บุญส่ง ยังมาบุญส่งนะฮะ โอ้โห ทางกระโดดใส่แล้ว อ่ะคือโหดแท้นอยาย ยายยาย เอ้ยยาย เอ้ยยาย ช้างแฝดครับช้างแฝด คุณแม่สายฟ้า อดีตคุณแม่สายฟ้า ขี่มาลองขี่ สายฟ้าสายฟ้า โอ้เดินเร็วมากครับพี่ยังว่าจวดแต่ว่า สร้างนี่จวดแห้ง
นักโม่
เบาเบาเบายายเบา <laughs> คุณยายจวดมากนะครับท่านผู้ชม เพียงแค่5 นาทีเดินมาถึงตรงนี้แล้วเร็วมากเลย สร้างไฟนั่น ให้มาอยู่นะให้อยู่ โอ้น้องในเปียบ่ โอ้นี่น้อง อะไรนะ ทองเพชรมาอยู่ไปไหนไม่รู้ มองไปเห็นแต่กอหญ้านะครับ
เอาไปมาตาม
คือมันยางแท้ ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้ว เลี้ยวขวาผ่านตลอดไปแล้ว อันนี้แปลงหญ้าของน้องแสนคูณนะ โอ้คุณยายนี่ ไปเร็วมากเลย วันนี้เราไปกินหญ้าในแปลงหญ้าเลยเด้อ เพราะว่า เป็นช้างรุ่นแก่รุ่นเก่าครับ การขับรถเบิ่งกัน
มาจ้า
โว้ ไหล พี่ เบาๆเลยครับเบาๆนะ เราไม่ได้เอาการสั่นมานะท่านผู้ชมวันนี้
แต่ไม่เป็นไรไม่มีการสะเทือนครับ
โอ้ เร็วมากคุณยายนะคุณยาย <laughs> คุณยายนี่สายจวดยังเลย เดินเร็วมาก โอ้10 นาทีนะครับถึงบ้านชายเลิฟ10 นาทีถึงหลังบ้านชายเลิฟเลยนะครับท่านผู้ชม ไม่ธรรมดา เดินเร็วมากนะ วันเพ็ญเดินเร็วมากเลย เราจะล่ามไว้ตรงนี้นะท่านผู้ชมให้ได้กินหญ้าครับ เอ้ยผูกช้างวะกัน ผูกช้าง <coughs> ถึงที่จุดหมายอย่างปลอดภัย ไม่วิ่งไม่วิ่งไม่จอด
วิ่ง
แปลงหญ้านี่เป็นของสีดอทันใจ นะครับ นี่ชอบอยู่ป่า ยายวันเพ็ญ เป็นช้างที่ชอบอยู่ป่านะท่านผู้ชม
โอ้
มาดีๆเลยค่อย ตื่นสองมา ตื่นมาสั่งหาย นี่เดี๋ยวเด็กๆเขา ผูกช้างกันครับ ผู้บ่าวไทยบ้านอินดี้มากเลย แม่นางวันเพ็ญ
โอ้ย
เขาชอบอยู่แบบนี้
ต้องมาเรียนยืดหรือบ่ มาทำไมเงียบ เรียนรู้เป็น โอ้ย เบอร์ในเบอร์มาหลังดีคือ
หญ้าแปลกมากนะครับ ตรงนี้ไม่เกิดเลย หญ้าไม่ขึ้นเลย ไม่เป็นไร วันเพ็ญวันเพ็ญโอเคนะครับ FC ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ต้องขอตัว
เรื่องจบมึงจะลอง
ลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์
จบมึงจะลองอยู่
กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
ใช่ ลองดิ
ในช่องแสนคูณคำคูณ แฟมิลี่ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
ไปเลยครับบ๊ายบาย
เยอะ
โอเคละ